สวัสดีครับขอสวัสดีท่านผู้ชมครับสู่ผู้สุขคนนะครับเนาะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเหน่งวังยาวครับ ในคลิปนี้ครับ ก็คือเก่านะครับเนาะการสิภาพพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนครับ พาท่านผู้ชมครับออกตามหาเลขเด็ดเลขดังทางภาคอีสานครับ สำหรับในคลิปนี้ครับกะสิว่างแนวทางนะครับเนาะสำหรับแนวทาง เลขซองเก้าหมื่นนะครับเนาะ ที่ทางช่องได้เอามานำเสนอให้ท่านผู้ชม กะสามงวดแล้วกะเข้าทั้งสามงวดนะครับเนาะสถิติแต่สถิติของเขาเจ้ากะเข้ามาสี่งวดครับเข้ามาสี่งวด เข้ามานำเสนอให้ท่านผู้ชมสามงวดเข้าไปที่สามงวดเนาะครับเนาะ จากสถิติจริงนะครับเนาะงวดนี้เป็นงวดที่ห้าครับวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่เป็นงวดที่ห้าเนาะครับเนาะ กลับไปเบิ่งน้ำกันครับสำหรับแนวทางเพิ่นครับไปเบิ่งน้ำกันแนวทางเพิ่นที่ เข้าต่อเดินต่อหรือมีเลขตัวใดถือตาต้องใจท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับเนาะสำหรับแนวทางเลขหวยซองเก้าหมื่นเนาะครับเนาะ ครับอย่าว่าไรใจห่างครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาอย่าเข้าไปเบิ่งแนวทางนำกันเลยครับ ครับก่อนอื่นต้องขอบอกท่านผู้ชมครับขอบอกท่านผู้ชมสู่ผู้ทุกคนนะครับเด้อผู้ใดที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับในช่อง เหน่งวังยาวครับในทั้งช่องเป็นแค่สื่อกลางนำเสนอนะครับเออสื่อกลางนำเสนอแนวทางเลขรัฐบาลไทยเท่านั้นไม่สนับสนุนให้ท่านผู้ชมครับเล่นการพนันทางใดทั้งสิ้นครับสนับสนุนการซื้อขายฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับเนาะให้ท่านผู้ชมครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ สำหรับแนวทางต่างๆนะครับเนาะที่ทางช่องทางแอดได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมครับจะเป็นแนวทางหวยซองก็ดีหรือแนวทางของแอดก็ดีครับท่านผู้ชมครับ ถือตาต้องใจตัวใดหรือว่าชื่นชอบในเลข เสี้ยนใดกะติดตามพิจารณาเบิ่งเอาเลยครับเด้อบางท่านก็ชื่นชอบในเลขของแอดนะครับเนาะบางท่านก็ชื่นชอบในเลขของหวยซองครับ หวยซองในวิกนี้มีหวยซองสองซองนะครับเนาะซอง สามหมื่น กับ เก้าหมื่น ครับ สามหมื่น นี่คือลงครั้งแรกครับแต่ เก้าหมื่น นี่ลงมางวดนี้งวดที่สี่นะครับเนาะงวดที่สี่ครับ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งสถิติครับจากสถิติเก่าของเขาเจ้าเนาะครับเนาะตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมครับที่ว่าเลขออกสี่หนึ่งเจ็ดนะครับเนาะเขาเจ้าให้ถูกมากกับสามตัวสี่หนึ่งเจ็ดนะครับเนาะก็เข้ามาครับแต่ว่าแอดบ่ได้ลงนะครับเนาะไว้ลงบ่ได้นำเสนอครับ เริ่มนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมฟังกันตั้งแต่ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมครับสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับที่เลขออกสี่ศูนย์ห้านี่ครับ ใบนี้เนาะครับเนาะ วันที่สิบหกกรกฎาคมครับที่ตัวเน้น ให้ห้าศูนย์เลขออกไปที่ศูนย์ห้าครับวันแรกก็เข้าเลยเนาะครับเนาะสำหรับเอานำเสนอท่านผู้ชมครับ ส่วนงวดที่สองครับที่เขาเจ้าให้เขาเนาะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม เขาได้ออกไปที่ ห้าเก้าสี่ครับห้าเก้าสี่เขาเจ้าให้สองหางบนครับห้าเก้ากับเก้าสี่ครับ ห้าเก้ากับเก้าสี่เนาะครับเนาะก็เข้าไปที่เก้าสี่นาะครับเนาะเข้าไปที่ตัวโต๊ดครับ เข้าไปที่ตัวตัวกลับเนาะครับเนาะตัวกลับเข้าไปที่ตัวกลับครับสองตัวเก้าสี่สี่เก้าครับก็ถือว่าเดินดี ต่อเนื่องสองงวดสามงวดแล้วครับเนาะสามงวด ส่วนงวดที่แล้วเนาะครับเนาะงวดล่าสุดงวดเมื่อกี้ครับงวดวันที่ สิบหกสิงหาคมครับ งวดวันที่สิบหกสิงหาคมนี้ทั้งสองนำเสนอครับที่เขาเจ้าให้มาครับ นี่ครับสำหรับหวยซองที่เขาเจ้าให้มาครับ เลข วันที่สิบหกสิงหาคมหกห้า เลขวิ่งบนครับบนวิ่งไปที่ห้าครับวิ่งไปที่แปดครับวิ่งไปที่แปดพระเจ้าจับคู่ให้สี่สองแปดเจ็ดสามแปดนาะครับเนาะเน้นสองหางแต่ว่าบ่เข้าสามตัวครับเข้าไปที่เลขจับคู่ส่วนมากจะเข้าเลขสองคู่นะครับเนาะเลขสองตัวครับเมื่อกี้เข้าไปที่แปดสามนี่ครับตัวเน้นนะครับเนาะแปดสามครับชุดเน้นเขาเจ้าชุดเน้นให้สาม แปดแปดห้าศูนย์แปดนะครับเนาะก็เลขเข้าไปที่แปดสามครับแปดสามนะครับเนาะก็ถือถือว่าเดินดี เพราะว่า เอฟ ซี หลายท่านท่านผู้ชมหลายท่านก็อยากรับชมรับฟังอยากรอชมครับรอชมอยากรอเบิ่งว่าเลขหวยซองเก้าหมื่นเพิ่นสิให้ตัวใดที่มีเลขตัวใดที่ว่าถูกตาต้องใจที่มีเลขตัวใดเนาะครับเนาะที่ว่าถูกใจของเราเปาแล้วครับเนาะสำหรับหวยซองครับ สำหรับงวดนี้ครับงวดวันที่ หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับก็ได้มาแล้วครับ สำหรับ งวดที่ห้าสถิติงวดที่ห้าของหวยซองเก้าหมื่นเนาะครับเนาะที่ให้ถูกมาสี่งวดติด แต่ว่าเป็นสถิติงวดที่สี่ครับที่ทั้งสองเอามานำเสนอเนาะครับเนาะ งวดที่สี่ก็ให้มาครับหนึ่งกันยายนนะครับเนาะหวยซองเก้าหมื่นครับ สายด่วนหวยซองเก้าหมื่นนาะครับเนาะ ให้มาครับ ฟันวิ่งบนล่างนะครับเนาะเลขวิ่งบนล่างให้ไปที่สามพี่น้องครับ ให้ไปที่สามนะครับเด้อวิ่งบนล่างให้ที่สามครับ สามตัวจับคู่ให้ แปด สี่ศูนย์ครับแปดสี่ศูนย์แล้วก็ สี่หกเก้านะครับสี่หกเก้า จับคู่ให้นะครับจับคู่ให้สามสี่สามห้าสี่ศูนย์หกเก้าครับ เน้นที่ สามห้าและหกเก้าครับ จากสถิติที่ว่าเข้ามาส่วนมากกับเข้าตัวเน้นเพิ่นครับ ตัวเน้นถ้าเข้าเข้าตัวเน้นเลยครับตัวร่องบ่เข้าเข้าเข้าตัวเน้นเลยครับเนาะถือว่าเลขสวยกับเลขงามอยู่ครับหกเก้าก็สวยนะครับเนาะเลขก็งามอยู่ครับสำหรับหกเก้า นี่ครับสำหรับแนวทางครับแนวทางมื้อนี้เนาะครับเนาะสำหรับแนวทางหวยซองครับที่มานำเสนอท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับพิจารณาเบิ่งครับ มีเลขตัวใดถึกตาต้องใจหรือเปล่าเนาะครับเนาะ มีเลขตัวไหนถึกตาต้องใจหรือเปล่าครับสำหรับเลขวิ่งบนล่างคือสามนะครับเด้อหวยซองครับสำหรับหวยซองครับ ท่านผู้ชมมักตัวใดมักกระจังจัดคัดกับผ่านมาเป็นอย่างนะครับเนาะทั้งใดทั้งช่องกับแกซื้อกลางนำเสนอนะครับเด้อ นำเสนอแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังครับจากสถิติเขาเจ้าก็เดินดีไม่ดีครับเดินดีมากครับเดินดีมากก็ถือว่า ก็ถือว่านำมีสถิติเก่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังครับมีสถิติเก่าและสถิติใหม่เนาะครับเนาะ เพราะว่าทางช่องก็เอามานำเสนอตามข้อมูล ข้อมูลจริงเนาะครับเนาะที่เซียนคนไทยมากครับ ครับ ย้ำอีกครั้งนะครับเนาะสำหรับแนวทางครับย้ำอีกครั้งสำหรับแนวทางหวยซอง เก้าหมื่นครับหวยซองเก้าหมื่นนาะครับเนาะ ได้มาหนึ่งกันยาหกห้านะครับเนาะ เลขฟันวิ่งบนรางก็คือสามครับ สายวิ่งก็คือสามนะครับเนาะวิ่งสาม เน้นที่สามเม็ดเดียวครับ จับคู่ให้ครับสามตัวคือ แปดสี่ศูนย์ แปดสี่ศูนย์แล้วก็สี่หกเก้า สองตัวครับสองตัวคือสามสี่จับคู่ให้สามสี่ สามห้าสี่ศูนย์หกเก้า เน้นไปที่สองหางคือสามห้าและหกเก้านะครับเนาะสามห้าและหกเก้าครับ ถามว่าแอดชื่นชอบแอดกระบอกตรงเลยว่าชื่นชอบชอบตัวไหนในสี่ตัวนี้แอดชื่นชอบไปที่หกเก้าครับ แอดชื่นชอบที่หกเก้านะครับเนาะถ้าหกเก้า เขาว่ากับมีมีเลขในดวงใจอยู่คือกันครับ ทำมาแล้วครับเนาะชื่นชอบไปที่หกเก้าแต่ชื่นชอบไปที่ จะเด่นไปที่ล่างครับเด่นที่ล่างนะครับเนาะผู้ใดมักคือกันหรือเปล่านะครับเนาะท่านพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อสำหรับหวยซองเก้าหมื่นครับบางคนก็มักตัวหนึ่งบางคนก็มักตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่าแอดก็ ไปเปรียบเทียบเบิ่งกับสูตรจากของคือกันครับในสูตรของครับแล้วเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งครับ ว่าน่าจะเป็นน่าจะมาหรือเปล่าเนาะครับเนาะเพราะว่าแอดชื่นชอบล่างไปที่หกนะครับ ชื่นชอบเด่นไปที่หกครับเด่นไปที่หกล่องห้า รองห้าถ้าห้าสามก็น่าจะเป็นไปได้อย่างสี่ครับ ก็สรุปว่าชื่นชอบอยู่ สองตัวแหละครับน้ำข้าเจ้าครับที่ข้าเจ้าเด่นให้นะครับเนาะ เพราะว่าสูตรของแอดก็ เด่นเด่นหกรองห้า ไปที่ล่างครับ ข้าเจ้าให้มาสองหางมีหาสามมีสามหากับหกเก้าถือว่าเลขใกล้เคียงกันครับนี่ครับสำหรับข้อมูลนะครับเนาะที่เอามานำเสนอท่านผู้ชมครับและก็วิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับว่าเลขน่าจะมีน่าจะมาหรือน่าจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับเนาะสำหรับแนวทางครับ จะได้ขอบคุณสุภูคนครับที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบครับในช่องเหนียวยาวครับจนได้ได้ใครที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับในในก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องครับและสิบพลาดแนวทางดีๆนะครับเนาะทางเลขคำนวณเลขหวยเลขสูตรและเลขเด็ดดังๆเลขหวยซองต่างๆครับที่ทางช่องเอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเพื่อจะได้มีโชคมีลาภเพื่อดวงสมพงษ์กันครับเพื่อจะได้มีโชคมีลาภไปน้องกันเนาะครับเนาะ ครับในคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ครับ ค่ะทุกคนครับรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขผู้คนครับเดินทางมาไหนก็เจ้าคาดปลอดภัยสุขผู้คนครับบ่เจ็บบ่จนบ่ป่วยเนาะครับเนาะมีเงินแสนเงินล้านใส่สุขผู้คนครับมีโชคมีลาภวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสู่ผู้ทุกคนนะครับเนาะในคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ครับขอสวัสดีครับ